กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ในการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษทุกท่าน ดิฉันนางสาวกชพันธ์แสนบุญสิริ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดง วิชาเอกนาฏยศิลป์ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 โรงเรียนชุมชนบ้านช่องแสมสาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 536 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 26 คน เนื่องจากดิฉันเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเพียงคนเดียวของโรงเรียน จึงได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ดิฉันปฏิบัติการสอนในรายวิชาทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และปฏิบัติการสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมภาระงานสอน 23 คาบต่อสัปดาห์ รับผิดชอบหัวหน้างานส่งเสริมสุขภาพอนามัยโรงเรียน รับผิดชอบทุนการศึกษา หน่วยงานภายนอก และครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ ดิฉันขอนำเสนอ สภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จัดการเรียนการสอนวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 คาบเรียนที่ 5 เรื่อง การออกแบบเครื่องแต่งกายประกอบการแสดง มาตรฐานการเรียนรู้ ส 3.2 ตัวชี้วัด ม 3/1 ตามที่ปรากฏในคลิปการจัดการเรียนการสอนนั้น เนื่องจากที่ผ่านมาสภาพปัญหาที่พบในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ที่ต้องมีการแสดง มีการแต่งกาย เช่น งานกีฬาสี กิจกรรมวันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ และวันสำคัญอื่นๆ รวมไปถึงกิจกรรมร่วมชุมชน เช่น รำกองยาวแห่เทียนพรรษา รำอวยพรในเทศกาลต่างๆ หากไม่นัดนักเรียนมาแต่งตัวตั้งแต่เช้าตรู่ ดิฉันไม่สามารถแต่งตัวให้นักเรียนได้ทันเวลา ทำให้ลำบากผู้ปกครองมาส่ง ส่วนตัวนักเรียนก็พักผ่อนไม่เพียงพอ ด้วยเหตุผลนี้ ดิฉันจึงมีแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เรื่องออกแบบเครื่องแต่งกายประกอบการแสดง เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ ความสามารถ จากการริเริ่มสร้างสรรค์ การแต่งกายในรูปแบบใหม่ๆ จากกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน ไปปรับใช้ในการแต่งกายกิจกรรมงานโรงเรียน และที่สำคัญนักเรียนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ในชั้นเรียน ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับรูปแบบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันเลือกจัดการเรียนการสอน รูปแบบ ABL Activity Based Learning การจัดการเรียนรู้แบบกิจกรรมเป็นฐาน ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจผ่านกิจกรรมกลุ่ม เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง โดยครูทำหน้าที่ออกแบบกิจกรรม จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และทำกิจกรรมอย่างมีความสุข ซึ่งดิฉันได้แบ่งรูปแบบการจัดกิจกรรมออกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ทบทวนประสบการณ์ 1. ครูผู้สอนกล่าวทักทายผู้เรียน พร้อมกับเช็คจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนในคาบเรียนนี้ 2. ครูใช้คำถามกระตุ้นความสนใจผู้เรียน เพื่อทบทวนประสบการณ์ และสุ่มให้ผู้เรียนตอบคำถาม เพื่อประเมินความพร้อม 3. ช่วยเหลือผู้เรียนที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหา จนผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิม สู่การเรียนรู้ใหม่ได้ 4. เมื่อเห็นว่าผู้เรียนพร้อมเรียนแล้ว ครูผู้สอนแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 2 กิจกรรม การจัดกระบวนการเรียนรู้ 1. ครูผู้สอนกระตุ้นความสนใจ โดยให้ผู้เรียนที่เคยร่วมการแสดงนาฏศิลป์ออกมาเล่าประสบการณ์ ความประทับใจของตนเองให้เพื่อนๆและครูผู้สอนฟัง 2. ครูผู้สอนใช้หุ่นจำลอง เป็นสื่อสาธิตในการห่มสบาย นุ่งโจงกระเบน และจับจีบหน้านาง เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เรียนเกิดความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง 3. ครูผู้สอนแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มละ 3 คน โดยใช้หลักการคละชายหญิงแบบสุ่ม 4. ผู้เรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนเพื่อจับฉลากกล่องสุ่ม ที่ครูได้จัดเตรียมไว้ เพื่อนำอุปกรณ์ในกล่องไปออกแบบสร้างสรรค์ การแต่งกายตามจินตนาการและแรงบันดาลใจของผู้เรียน โดยมีเวลากำหนดในการสร้างสรรค์ผลงาน 15 นาที ในระหว่างจัดกิจกรรม ครูได้เปิดดนตรีไทยบรรเลง ประกอบ เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องเรียน ในระหว่างการทำกิจกรรม ครูได้เข้าสังเกตการณ์การปฏิบัติงานกลุ่มในแต่ละกลุ่ม และคอยให้ความช่วยเหลือ ในกรณีที่ผู้เรียนยังไม่เข้าใจในเนื้อหา หรือไม่เข้าใจหลักการปฏิบัติ ขั้นตอนที่ 3 สะท้อนความคิด 1. ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก โดยการนำชุดที่ผู้เรียนช่วยกันออกแบบ เดินแฟชั่นโชว์ 2. ครูผู้สอนสอบถามปัญหาและอุปสรรคในการทำงานกลุ่ม เพื่อสะท้อนการเรียนรู้ ก่อนให้ผู้เรียนนำเสนอผลงาน โดยการสุ่มจับฉลากตัวแทน เพื่อออกมานำเสนอเครื่องแต่งกายที่ผู้เรียนร่วมกันออกแบบและสร้างสรรค์ 3. ให้ผู้เรียนประเมินผลงานตนเอง ตามด้วยให้เพื่อนในห้องร่วมประเมินผลงานนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับปรุงและพัฒนาสืบต่อไป ขั้นที่ 4 สรุปความรู้และประเมินผล ผู้เรียนและครูร่วมกันสรุปกิจกรรมการออกแบบเครื่องแต่งกายประกอบการแสดง เป้าหมายของการจัดกิจกรรม ครูผู้สอนต้องการให้ผู้เรียนทำกิจกรรมกลุ่ม อยากเห็นความสามัคคีของผู้เรียน ไม่ได้เน้นที่ความสวยงาม หรือความอลังการมากมาย แต่อยากเห็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการออกแบบเครื่องแต่งกายของผู้เรียน จากอุปกรณ์ที่ผู้เรียนจับฉลากได้ ในเวลาที่กำหนด สุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือ การชื่นชมและให้กำลังใจผู้เรียนในการเรียนครั้งนี้ค่ะ ส่วนด้านผลลัพธ์ในการจัดการเรียนรู้ จากการบันทึกการสอนในระหว่างการจัดการเรียนรู้พบว่า นักเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดต่างๆ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายการออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกาย ประกอบการแสดงของตนเองได้ อยู่ในระดับดีขึ้นไปมากกว่า80%ด้านทักษะกระบวนการ การออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง นักเรียนสามารถออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกาย ได้ตามเวลาที่กำหนด คิดเป็น 100%ส่วนทักษะการทำงานกลุ่ม นักเรียนมากกว่า80%ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมครั้งนี้ดีมากค่ะ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้สำเร็จตามความคาดหวัง และแสดงให้เห็นว่านักเรียนรักความเป็นไทย แต่ยังคงมีปัญหาและอุปสรรค เพราะในวันที่จัดทำกิจกรรม การเรียนการสอน มีนักเรียนขาดเรียนจำนวน 3 คน ในยุคไอทีแบบนี้ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของครู เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึงกิจกรรมการเรียนการสอนของรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ครูผู้สอนได้ยืดหยุ่นการทำกิจกรรม ให้นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหา ได้ศึกษาจากวิดีโอช่วยสอนที่ครูผู้สอนได้จัดทำขึ้นเพิ่มเติม ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่นักเรียนมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ต เพื่อการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง ครูได้มอบหมายการบ้าน งานเดี่ยว ให้นักเรียนออกแบบสร้างสรรค์ การประดิษฐ์อุปกรณ์และเครื่องแต่งกายประกอบการแสดง โดยให้เวลาในการทำงาน 1 สัปดาห์ ผู้เรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งการเรียนรู้อินเทอร์เน็ต สื่อออนไลน์ได้ไม่จำกัด ดิฉัน นางสาวกชพันธ์แสนบุญสิริ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ